โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง HDGaming Kingv สอง นั่นเองนะ ตอนนี้นะครับ ผมนั้นก็จะพากย์เสียงแทนนะครับ เพราะว่าเสียงในเกมแบบที่ผมพูดไปมันไม่มีนะฮะ ตอนนี้ครับ แล้วก็แบบไฟล์แบบมันคลิปมันไม่ครบมากตอนนี้ครับ ก็คือทุกคนก็อาจจะเห็นผมโดดเล่นบ้าง เห็นผมทำอะไรบ้าง ตามปกติครับ ตอนนี้ผมก็กำลังเปลี่ยนแมปนะทุกคน อ่า ไป โอเค เช็คซิว่าผมเปิดใหม่หรือยังวะ เฮ้ กูก็พากย์เสียงอยู่นี่ไง <laughs> คือแบบผมพากย์เสียงอยู่นะตอนนี้ นะ เพราะเนื่องจากว่าในเกมผมนะ โอเค เนื่องจากว่าในเกมของผมนะครับ แบบเสียงมันหายผมก็กดดับเสียงไปนะฮะ จืดเจอเจอลาลาลา เฮ้ย เราจะทำอะไรเดี๋ยวต่อวะ อืม งั้นผมจะเล่น เอ่อ เดี๋ยวนะ อืม คิดไม่ออกอะ อ่า นี่ก็รับไปแล้ว อ่ะ ทำไมมันเป็นอังกฤษล่ะ แล้วผมจะอ่านออกยังไง เอ๊ะ อืม ไม่ได้แฮะ โอเค ทำใจแล้ว แล้วถ้า แล้วภารกิจมันเป็นอังกฤษ แล้วผมจะอ่านออกยังไงล่ะ ไม่นะ เออ อ่ะไหน โอ้โห ร้อยเจม ร้อยเจม สุ่มครั้งหนึ่ง โอ้ หาง่ายมากมั้ง หาง่ายมากมั้ง โอ้ย แล้วผมจะต้องใช้เจมด้วยนะ ไม่ได้คือ โอ้ แล้วผมจะทำภารกิจเหรอ ไม่ แล้วผมอ่านอังกฤษไม่ออกแล้วผมจะทำภารกิจยังไงวะ ไม่นะ ไม่ โอ้ยโอ้ย กูจะไปลุยโหมดยากทำไมเนี่ย ไปทีก่อนทีก่อน ทีก่อนทีก่อนนะครับ ล่าสุดกูจะไปลุยโหมดยากแล้ว โอ้โห กูยังไม่ตื่นขนาดนั้น กูเล่นโหมดง่ายไปก่อน นะฮะ โอเค ขออภัยสำหรับความหยาบด้วยนะครับ ไป อ่า งั้นเราไปที่ศูนย์การค้าดีกว่านะทุกคน ลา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  เอ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย ก็ชาร์จเข้าดีกว่า ไปดี เกี่ยวแบบคนไทยแต่มีคนชาวต่างชาติมาเยอะ ชาติมาเยอะ เอาล่ะ โอ้ my god เอาล่ะ ผมจะพิมพ์ไว้นะครับว่า ใคร มี ตัวแล แล้วก็เออ เออเออ แบบไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เอาดีกว่า ที่ทุกคน มี ซ้ำ ไหมครับ มา ใครกดมาเนี่ยปฏิเสธไป ฮ่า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 มันเป็นอะไรมันวะ โอเค ก็ช่างหัวบิดามารดาของเขาไปรับ ไม่ครับ ไปก็ปิด ไปนะฮะโอ้ เออ คนนี้ใช่ไหม คนไหนนะที่บอก ให้มีศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ อะ มีใครอ่ะ หน้าเทรดว่ะไหนลองกดเทรดสิ อืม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  อืมอืมอันนี้ใช่ไหม น่าจะใช่แหละชื่อน่าจะแบบตรงเลยแหละอะล่ะ <coughs> อะล่ะเดี๋ยวเราก็จะเทรดกับคนคนนี้นะครับอ่ะ เออเออเราเอาชักไปนะครับ บักฉลามแล้วก็บักสปิเกอร์แมนนะครับ โอเค เอ้ยแมวเกลือให้เขาดีกว่าเดี๋ยวเขาด่าผม อ่ะแปดเจ็ดหก ห้า สี่ สาม สองหนึ่ง จอ จุ๊บพาไปพาไป ได้ยักได้ยักได้ยักเฮ้ยเฮ้ยไหนวะไหนวะกูโดนเกียร์หรอไม่ใช่อยู่ดิโอ้โหกูก็ไม่เห็น โอเค โอเคครับทุกคนผมได้แล้ว ได้เวลาแห่งความทดลองใช้นะฮะ ในตัวดีแบบนี้ก็ต้องรีบไปสิจ้ารีบไปทดลองเลย ยูฮูลาลาลา โอ้โหเอ๊ะ เดี๋ยวผมไปทำต่อ อี พี นี้ฮะ อี พี หน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเป็นเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดกดติดตาม